ตัวกันนะคะ ให้บุญส่งผลกับท่านทั้งสอง แล้วก็เราขอบุญนี้ฝากท่านผู้ชมด้วยดีไหมคะ
ดีครับ
อ่าให้ท่านผู้ชมคอยอนุโมทนารับนะคะ บุญและอานิสงส์ที่เราทั้งสามคนเนี่ยได้สร้างมาในทุกภพทุกชาติจนถึงชาตินี้ แล้วก็บุญที่มาร่วมกันสร้างมหาพีระมิดและสถานปฏิบัติธรรมพลังพีระมิดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้ ขอให้บุญนี้จงไปรวมตัวกับบุญของทุกท่าน แล้วก็ไปตัดรอนวิบากกรรมที่ท่านมีอยู่นะคะ ถ้ากำลังมีทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หาย ยากจนอยู่ก็ขอให้ร่ำรวย ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงนะคะ ขอให้มีจิตหลุดพ้น มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงนิพพานได้ในชาตินี้ คำว่าไม่มีความทุกข์อย่าได้ปรากฏนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอรับรับเสียมจากอาจารย์เลยจ๊ะ
ครับครับครับอาจารย์ชลิตครับ
มาจาก
มาจากอำเภอปากช่องครับผม
อาจารย์ใช้เสียมนี่ขุดเสาเอกเลยนะ
ครับครับแล้วก็ไว้ที่นี่เลยละครับ
ขุดหลุมสถาน
อาจารย์ครับ
จ้ะอันนี้เป็นวิหารประดิษฐาน
ครับ ครับครับครับ
พระประธานพระชำระหนี้สงฆ์นะคะก่อนอื่นเราจะขอบารมีพระพุทธเจ้า
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดา บารมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็องค์เทพสฟิงซ์ แล้วก็บุรพกษัตราของอียิปต์ฟาโรห์แห่งอียิปต์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล มาร่วมในการขุดหลุม วิหารประดิษฐานพระประธานของเรานะคะ ใครที่ได้มีส่วนร่วมในการขุด ใครที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างบุญ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาด้วยใจที่พลอยยินดีนะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีสภาพคล่องทางการเงินหมดหนี้หมดสินโรคภัยไข้เจ็บหายโดยสิ้นเชิงณบัดนี้เลยนะคะ สาธุ อ้าวขุดเร็วช่วยกันขุดอ้าวเดี๋ยวเทวดาช่วยขุดอ่ะ แบ่งกันขุดคนละนิดละหน่อยอ้าว อ้าวจังเยี่ยมลุยลูก ยายถึงไหมจ๊ะ
เอายายเข้ามาเข้ามาขุดก่อน
ขุด ขุดได้ ขุดได้ทุกหลุมจ้ะขุดได้ทุกหลุมอ้าวเชิญ
เสาเอกแล้วทีนี้ก็
ได้ข่าวว่าจะมาเป็นเจ้าภาพน้ำ
แยกย้ายคนละหลุมเลยน้ำลงมาเลยล่ะ
อนุโมทนาอนุโมทนาค่ะ เห็นคุณตุ้มบอกว่าน้องสะใภ้กับน้องชายจะมาเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มวันนี้ อาพวกเราอนุโมทนากับเจ้าภาพน้ำดื่มวันนี้หน่อยเร็วสาธุ
แกรุ่นนี้กำลังขยันตรงขึ้นเห็นไหม
ทำไม ตรงตอนแรกตัวงอใช่ไหมเห็นไหมยิ่งขุดยิ่งตรงยาย
เอาทุกหลุมก่อน
ไม่เราขุดก็ขอบารมีพุทธเจ้าไปด้วยเป็นอะไรอยู่ทุกโศกโรคภัยอะไรมีทุกข์อะไรให้บอกไปด้วยเนี่ยขุดมันทิ้งไปให้หมดนะหนี้สินน่ะ
หมดแรงกันพักก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องรีบหรอกยังไงได้ขุดทั้งวันอยู่แล้วแหละ น้ำกินอยู่เนี่ย
อาจารย์ว่าจะซื้อเองอยู่
เดี๋ยวเพราะว่า
เดี๋ยวเอารถคุณตุ้มคุณกุ้มไปซื้อ
เวลาผสมมันจะลูกละหลุมลูกละหลุมมันจะกะได้พอดีเลย
แบบถังผสมปูน
ครับเป็นกระบะ
เนี่ยเดี๋ยว
ประนมสิบนิ้ววันทา ปวงข้า สำนึกน้อม พลาดผิดแล้วขอยอมเกศาแนบกราบแทบเท้า ล่วงเกินทรงและองค์พระพุทธเจ้า แท้จริงพวกเรา โง่เขลา มานานเพราะความไม่รู้อดสูงสามาน หนทางสู่สวรรค์คงแค่ฝัน ลางเลือน ที่ผ่านมาไม่เคยสังวรเรื่องเวรกรรม ที่ทำกับสงฆ์ ท่านเป็นสาวกพระพุทธองค์ลงคอนว่า วาจาเชื่อดเฉือนเป็นกันเองหยอกล้อ เอออล้อเลียนดังเพื่อนของวัดบิดเบือนว่าเป็นของตัวทางเบียดเบียนพระสงฆ์ลงทางทำชั่ว เวรกรรมติดตัวมนมองมัวนานมา จึงต้องสร้างพระชำระหนี้ให้สงฆ์ พระ พุทธองค์ท่านทรงเมตตา ชำระหนี้กรรมหนุนนำชีวา ให้พ้นอาญาห่วงลึกเหวจมนับตั้งแต่นี้ชีวีที่เคยระทม พบความสุขสม ด้วยคุณพระพุทธเจ้า